หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับนะครับแบงค์นะครับหนึ่งบาทนะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับต้องห่วงที่สุดก็คือกระดาษคาดกลางตรงนี้นะครับเราก็จะไปนับกันเลยนะครับเก้า หนึ่งใช่ไหมครับ ล็อกกระดาษให้ดีก่อนนะครับเก้า หนึ่ง นะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้าปุ๊บล็อกไว้ก่อนล็อกไว้เก้า สิบ นะครับ สิบเอ็ด สิบสองครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ปึ๊ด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  ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะครับ เก้าสิบเก้านะครับ สวยมากๆเลยครับ แปดเก้าเก้าเก้า เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เก้าพัน นะครับ เก้าศูนย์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  นะครับ เลขนี้นะครับ เลขชุดสวยมากๆเลยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็รีบทักกันเข้ามานะครับ ของจะเข้ามานะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ ทักก่อนนะครับ ทักก่อนโอนนะครับ เพื่อนๆทักก่อนโอนนะครับ อย่าเพิ่งรีบโอนมานะครับ สอบถามกันก่อนนะครับ เพราะของมีจำนวนจำกัด ไม่ได้มากันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณนะครับ คุณหนึ่งนะครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ